แต่จริงๆอะพ่อกับแม่หวานอะไม่ได้เคยเห็นด้วยตั้งแต่ต้นที่หวานตัดสินใจเร็ว
อืม
ในการที่ว่าจะแต่งงานนะ
อืม
คนรอบข้างเพื่อนฝูงไม่มีใครเห็นด้วยเพราะว่ามันเร็ว
อืม อืม
ทีเนี้ยพอมันเร็วปุ๊บอันนี้หวานพูดในมุมของหวานนะแล้วเราก็ไม่ได้พร้อมกันทั้งคู่ในหลายๆปัจจัย
อืม อืม ก็คือทั้งคุณด้วยทั้งเขาด้วยก็ไม่ได้พอ
แล้วพอมันหลังโควิดมันก็เริ่มนานละนานแล้วคุณพ่อคุณแม่หวานก็เหมือนขอว่าให้เข้ามาอัปเดตกันทุกปีได้ไหมว่า
อืม ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมเขาเห็นแล้วว่ายังคบกันอยู่แต่ว่า
อืม อ่า ยังรักกันจะอยากแต่งกันเหมือนเดิม
พอทะเลาะกันบ่อย
อ่า
จากปัญหา ของเราที่ในบ้านเราก็ฟาดฟันกันเอง
อืม
พ่อกับแม่ก็เลยเหมือนว่ามันนานแล้วนะมัน
อืม
5-6 ปีแล้วยังจะแต่งหรือเปล่า
อืม
ซึ่งพ่อหวานปกติไม่เคยเอ่ยปากอะไรเลยแต่พ่อหวานบอกว่าถ้าไม่แต่งปีหน้าไม่ให้แต่งแล้วนะ
อ่า อ่า
เขาก็เลยบอกว่าอย่าว่าแต่เงินล้านเลยครับเงินหมื่นตอนนี้ยังยากเลยซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะวันนั้นแต่หวานจะไม่พูดอย่างนี้ณวันนั้น
อืม อ่า
หวานไม่อยากดูสาดโคลนอะแต่ว่าหวานก็โดนมาเยอะอะ
อืม อ่า
เลิกพ่อแม่เลิกพ่อแม่แล้วคนอย่างหวานต้องเก็บเรื่องนี้มา2 ปีอะ
อ่าเข้าใจ
แล้วบอกว่าจ่ายค่าโรงแรมหมดแล้วอะจริงๆมันแค่มาจำ
อ่า
ทีเนี้ยมันมีอีกก้อนที่ต้องจ่ายก็กะว่าเดี๋ยวเอาซองมาโปะ
อ่า
แล้วก็
เข้าใจ
สปอนเซอร์ชุดแต่งงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็พยายามคิดกันอยู่เอาง่ายๆอย่างตอนบ้านจะขายอะบ้านอะขายมาเป็นปีแล้วมีคนเข้ามาดูประกาศในเอเย่นเข้าไปดูย้อนไปดูก็ได้แบบมันขายคนมาดูประมาณเป็น
อ่า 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 อืม
10-20 คนแล้วอะแต่มันมาขายได้หลังจากประกาศเลิกแล้วคนก็มาด่าหวานบอกว่า
อ่า อ่า
ขายเรือนหอช้ำรัก
อ่า
หวานก็อ้าว กูอีกแล้ว